สวัสดีครับ ผมโบโซนะครับ เมธิตอนุศาสตร์สถิตชัย เอ็ม ไอ เก้า นะครับผม ผมค่อนข้างจะหวังว่าผมได้พัฒนาตัวเองก่อนเลยครับผมอย่างแรกอย่างที่สองคือเราอาจจะมีในเรื่องของ connection ครับผมที่แบบว่าเราอาจจะมีการเราได้ต่อยอดในในส่วนงานวงการบันเทิงอีกทีครับ สำหรับความคาดหวังในเวทีนี้นะครับผมก็หวังที่จะได้พัฒนาตัวเองเป็นอย่างแรกเลยครับผมอย่างที่สองก็เป็นเรื่องของ connection นะครับต่อยอดในวงการบันเทิงครับ เอ่อ strong สำหรับผมนะครับก็คือเรื่องของความมั่นใจครับผมเรามีความมั่นใจในการจะทำอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเจอเรื่องยากหรือง่ายก็ตาม ถ้าเรามีความมั่นใจเราเป็นตัวเองเราทำได้เลยครับผมและนี่คือเป็นสิ่งที่ผมมีนะครับ ครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมฝากโหวตให้กับผมด้วยนะครับโบโซนะครับ เอ็ม ไอ เก้า นะครับผมรวมถึงผู้เข้าประกวดคนอื่นด้วย แต่ว่าให้ผมเป็นพิเศษด้วยนะ เอ็ม ไอ เก้า เลยครับผม